สวัสดีครับ แม่ครัวมนครับ แม่ครัวมนเฮ็ดหยังคลิปนี้ครับ
เอาต้นไม้ลง
มามาเบิ่งต้นไม้กันอ่าพี่น้องมาเบิ่งต้นมะม่วงข่อยก่อนก่อนที่ปลูกต้นไม้พี่น้อง ปาดใหญ่เราเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งดู อืมพุ่นน่ะ ปาดมะม่วงข่อยใหญ่แล้วนะ พุ่นพุ่นสองหน่วยพุ่นนังใหญ่ครับ เออเดี๋ยวไว้กินสุกไว้กินสุกอันนี้พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยฝนดีขนาดเขาไม่ได้หดต้นไม้เลยบัดนี้ บรรยากาศเบิ่งเปียกไปเบิดเลยพี่น้องพุ่นน่ะเป็นน้ำเป็นหงเลย ต้นไม้ข่อยสมบูรณ์เลยบาดนี้มันต้นมะม่วงข่อยเห็นปะ งามบ่ได้หดเลยบาด มื้อนี้เขาก็ได้ปลูกเพิ่มอีกครับ เอ้ยชิวหัวก็มีฮอดผักพี่น้อง อันนี้ก็เรียกเอิ้นผักบวงคนเด้อพี่น้อง มันนี่คล้ายๆกับผักตำนิ่นน่ะแซ่บคือกันหอมเวลาเฮานึ่งมาแล้วพี่น้อง ผักบ้วงขนที่บ่าวเพชรเคยเก็บอยู่ระยองอ่ะ อยู่อันสวนบ่าวเพชรก็มีกันนี่ว่ะ บักแข้งข่อยพี่น้อง แต่กี้มันก็อยู่สวนข่อยล่ะบัดนี้ข่อยล้อมหัวล้อมหยังน่ะมันเลยทะลักเข้าไปทางพุ่น ไปอยู่หนทางมันนี่ ก็พอได้กินน้ำย้อน พุ่นแม่กับลูกพากันไปเอาอัน รองเท้าบูทให้ลูกเพิ่นพี่น้อง ไปเอารองเท้าบูทให้ลูกเพิ่น
เอาลงมาอันละเฮ็ดดีๆเด้อแพงที่สุด สองร้อยห้าสิบพู้นเด้อน่ะ
ใหญ่เติบแล้ว
เออ
ต้นกล้วย โอ้มัน
จับดีๆแม่ต้นกล้วยนะจะถอดหัวมันแบบนั้น
เดี๋ยวว่างไว้นี่ก่อน
ต้นกล้วยก็แพงแพงต้นละเจ็ดสิบบาทพุ่น
อืม
เออกล้วยน้ำว้า
แม่นแม่
อืมมิแต่แนวแพงๆ
สามต้น
สามต้นสองร้อยเพิ่นคิดเอา อืม
ปลูกไว้นานบ้านเลยนะสวนหนึ่งเลยว่ะ
ลดให้ เพิ่นลดให้สิบบาท ปลูกนี่แหละแถวหัวนี่แหละ อ่าต้นหมักมี่นะเอาไว้นี่บ่ต้องต้นหมักมี่เสียไปปลูกหลังบ้านสองต้นนะทองประเสริฐ เออปลูกแล้วต้นแค่
โอเค
เบิดละบ่
เดี๋ยวเบิ่งนี่ก่อน
มีต้นมะฮุงเพิ่นแถมมานำ
นี่ดิ
เบิดหรือยังมานี่
หมดแล้วครับ
อะเก้ยท่านี้ตีเบิดหกร้อยนะเบิดหกร้อยสามสิบพี่น้อง
เออ พี่น้องเบิ่งก่อน
นี่แหละความมาแพงพี่น้องสิว่าจังได้ปลูกต้นไม้แต่ละเทื่อ ก็ต้องลงทุน
แม่น
บ่แม่นสิให้ซื้อเทื่อเดียวเต็มสวนพอดีเราค่อยทุกข์ตายบ่ได้กินข้าว
ถ้าเดียวพี่น้องถามเอาต้นนี้ต้นเท่าไหร่ต้นม่วงอันนี้นะ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทแล้วเป็นพันธุ์อะไร
อันมักม่วงอันมักม่วงไอ้ยังพี่น้องมักม่วงมัน
มะม่วงมัน
เออ
แล้วนี่คือกล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้า
ต้นเท่าไหร่
ต้นละเจ็ดสิบสามต้นสองร้อย
อันนี้คือต้นบักมี่
มักมี่
ต้นเท่าไหร่ครับสองต้น
ทองประเสริฐแปดสิบบาท
แล้วต้นดอกแครล่ะครับ
ต้นละสิบ
ต้นละสิบบาทแล้วต้นมะละกอ
แถม
โอเคครับพี่น้องครับ
มาสิไปขุดบ่นี่
อันนี้ปลูกหยังก่อนครับ
ปลูกต้นแค่ต้นแค่ขาว ต้นแค่ขาวนี่ ปลูกเอาไว้ เวลาหนึ่งปลาหนึ่งกบหนึ่งเขียด หนึ่งเขียดหนึ่งกบหนึ่งปลาดินก็อ่อนดี
ดินอ่อนดีขนาดเลย
เอาฮักพอดี ปลูกไปแล้วพี่น้องดินมันอ่อนแล้ว
จักน้อยก็ได้กินดอกมันเวลามีปลาคอมีกบมาหนึ่งใส่เนาะ แซ่บ
สิอัน พอดีละดินอ่อน สิได้ขยายหัวสิงไข่นำพี่น้องหัวสิงไข่ก็สิมาปลูกแซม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 พวกต้นไม้แถวนี้ละ
อืม โอเคครับเอาไปใส่ต้นหนึ่งไปนี่
เอาไปทางพุทธ
ไปพี่น้อง ดินมันอ่อนมันว่าข่อยขุดเองเจ้าเป็นตากล้องให้ข่อยมันว่า เอา
คอยที่เฮ็ดเองเป็นขั้นใจ
ปลูกแค่ต้นแม่รอบนี้
ปลูกยังจากต้น
บอยปลูกมันเลยบอนะ
เอาจงไว้เห็ดมูล
จากแล้ววันเจ้าสิเก็บไปทางหน้าทางหลังบ้านเจ้านะมันนะที่ปลูกหน้าบ้านมันเลยบอกว่าไม้พ่อนะ
ต้นมะมี่ต้นกล้วยปลูกหลังบ้าน
อ๋อ เอาจัดไป ขุดหลุมก่อน โอ้ดินอ่อนดีเนาะ
นี่ก็ตัวบุ้งฮะ
อืม
อ่อนเละๆอยู่
อืม
ดินทรายเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อืมไอพ่อพ่อ
อะไรครับ
จะมาเบิ่งแมงเมา
ไหน
นี่นี่นี่ นี่หังมัน
โอ้นี่พี่น้องอันเวลาฝนตกฝนหยังแล้วเพิ่นการ อันหลังจากฝนตกมันก็ไปตอมไฟเฮาอันน่ะ
อืม
แมงเมาพี่น้อง
เมื่อคืนนี้เต็มเฮือน
อืมคือในเต็มเฮียนเลย ถ้าเกิดว่าง่ายขึ้นมาซ้ำต้นมะม่วงน้อยคนนี้ก็สิพอดีเลยเนาะพี่น้องเนาะ การซ้ำนี่มันกูต้นเลี้ยงกันในลายน้ำขังเคียงหัวไปนี่ก็สุดยอดเลย ได้กินผลผลิตมานำได้ห่มเงานำ เนาะแม่เนาะคันซ้ำต้นมะม่วงนี่พอดีเลยเนาะ
เนี่ย
ต้นที่เราปลูกมาแหมซ้ำต้นมะม่วงต้นนี่นะ แก้วเลยยังว่าแต่ละต้น อันนี้ปลูกต้นอะไร
ต้นหมกฮุ้ง ปลูกแล้วก็ตายแล้วปลูก ไปจั่งซั่นละ
อืม ต้นใดรอดก็รอดใดตายก็ตาย
มันบ่มักน้ำหมากอันนี้
ลองอย่าให้มันบังอันดำๆมัน อันนั้นอันนั้นมาน้ำถุงดินมาน้ำถุงเขา
เป็นไง
มันเป็นสูตร
โอ้ยมันบ่แม่นทุเรียน
จะได้ต้นไม้ทุกชนิดเห็นแม่นิ่มเราปลูกแล้วก็บอกว่าเป็นไปได้อย่าให้มันบังอันนี้มัน เห็นบอกต้นมะยมข่อยก็ยังงามนะให้พี่น้องเบิ่งกัน ที่เขาปลูกเมื่อนั้นนะ เนาะ แค่น้อยก็งาม
อืม
โอเค
พอ
นี่ต้นมะยมที่บ่าวเพชรปลูกมันพี่น้องเห็นว่าอันอันดำๆมันบ่าวเพชรเบาขึ้นถมสวนแม่นิ่ม เบิ่งพุ่นอ่ะก็งามเด้อล่ะ สดชื่นเหมือนเดิม เดี๋ยวจะน้อยก็เป็นห่มเงาให้ เอาพี่น้องมานี่ก็ปลูกต้นมะม่วง แกนมาแม่
บ่พอ
ที่มันอ่อนอยู่พี่น้อง
ต้นมันต้นใหญ่ขุดลึกนะ
เออต้นนี้ต้นใหญ่ พี่น้องมึงต้นกอไผ่ที่บ่าวเพชรเคยจกออกแล้วมันยังขึ้นอีกไหม หากมันยังยั่งเนาะดู กอไผ่ซุนี้เคยเอาออกเทียนึงแล้ว
ถอดเสื้อผ้า
เพิ่นแม่ไอ้ชงแม่ยายแม่เราเลียวเบิ่ง อาไกว่าพานเฮ็ดหยังก็สิว่า อ๋อพี่น้อง แต่ว่าไปเสียเบิ่ง วัน
มาค่ะมาลูก
ต้นใหญ่เติบเลยพี่น้อง วัน <laughs> เสียงกันเจ้าเว้ากัน จ้าจ้าจ้าย่างเล่นเด้อ หืมแต่พอถ่ายคลิปให้แม่ก่อน อยากให้ไปอุ้มพี่น้องไง
สั่นละอยู่หันละอยู่หันละ
อืม ปลูกบ่เกินปีนึงสิบ่ออกหน่วยเลยติต้นนี่แม่ ตรงกันบ่ล่ะเดี๋ยวเบิ่งก่อน
บ่ตรงก็สร้างมันเถอะ
ให้พี่น้องเบิ่งน้ำตรงบ่ อันนี้อยากเซี่ยวเขาในนิดนึง
อืมสร้างมัน มันห่างหัวหลายอยู่
อืมโอ้ห่างเป็นเมตรกว่าพุ่นแล้ว ถ้ามันขึ้นโฮมขึ้นเงามามันก็โห เลี้ยงกันมันเป็นอันนั้นไหมเป็นก่อไผ่เกาหากไผ่ ที่ พ่อใหญ่แล้ว ตำออกบ่หมดตะกี้นะ
แพงต้นไม้ก็แพงคัก
อืม มันยังอยู่บัด
เสียหยามัน
ต้นมะม่วงต้นนี้ก็ปีกว่าแล้วพี่น้องเลย ควันยังไงให้อยู่
ใส่เวลาตาย
อืม
ปลูกที่ไว้ทั่วลูกทั่วหลาน
ขึ้นมาแล้วยอดมันก็หัก มันแม่งเองเนี่ยแม่งแล้วก็หักแต่ว่าตั้งขามันก็แซงขึ้นมา
เพื่อตายไปแล้วก็มีลูกมีหลาน
เบิ่งต้นผักขาเขาก่อน เป็นได้ต้นผักขาก่อนพี่น้อง งามเด้อเพิ่นสืบฝนบัดนี้ อืม แตกแหนงโอ้แตกยอดออกมาหมดแล้วพี่น้อง แม่ยอดออกมาเต็มเลยมันถือฝนนะ ถือฝนถือข้าวหดนะ ว่านะ งามเด้พี่น้องมัน หาแนวมาตัดแต่งมัน ให้มันเป็นเตี้ยๆแตกพุ่มๆมานี่ โอ้ งามเลย เด้พี่น้อง แต่ต้นนี้เนี่ยบ่ตายเด้แต่สีมันแบบนี้พี่น้อง เห็นว่าในยอดมันก็ขึ้นเรือน ว่าที่ตายที่แรกว่าตายนี่เห็นว่า ขึ้นยอดออกมา งามแล้ว เวลาเฮาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเฮาก็แก้ขัดได้ เวลาเฮาบ่ได้ไปแก้ตลาด นี่พี่น้องนะ เอาไปกินกับตำบักหุ่งสดๆก็แซ่บใส่แกงหน่อไม้แกงเห็ดก็คัก แต่ละบ้านแต่ละเมืองก็เอิ้นแตกต่างกันไป ผักขา อีสานเฮาเอิ้นผักขาบางบ้านเอิ้นผักเน่า คนภาคกลางเขาเจ้าเพิ่นก็เอิ้นผักชะอม ผักขาผักเน่าผักชะอมสามซื่อ พุ่นน่ะ ต้นนี้ใหญ่ครับ อืมท่วมหัวเลยต้นนี้ อากาศเบิ่งรถพี่น้องครึมๆมืดๆแบบนี้แหละครับผม
เอาคือมีค้อนใหม่อยู่นี่
บรรยากาศก็มีแต่ใดเลยล่ะ บรรยากาศ
ว่าวไปมีแต่ใด
ฝนฟ้าลมมาพี่น้องเอ้ยดูแลสุขภาพเด้อพี่น้อง ฤดูฝนมาก็บ่แม่นฤดูฝนดอกพี่น้องขั้นในฮอดฤดูฝนดอกแต่ว่า ต้นบักนาวคนพี่น้อง
ไม่เคยได้ดูแล เหลือแต่อารมณ์
หัวจิงไข่เฮาก็สิฟื้นฟูบัดนี้หัวจิงไข่ก็สิขยายใหม่พี่น้องเอ้ย อืม
คุณละเมื่อได้ดูคุณละ
อืม
เมื่อนี้ขี้คาดแล้วพอแล้ว
ถือฝนมากก็เขียวขึ้นนี่แล้วเนาะ
ต้องขยายออกตามหัวมันคือมันได้ขยายข้างหน้าบ้าน
อืม อืม
ปลูกมันเต็มสวนเลย
อืม
เนี่ยต้นมะนาวตัวนี้ก็ยังไม่ได้ตายด้วยค่ะ
อืม
เนี่ยต้นสาดมัน
เอาพี่น้องก็ที่มาจบคลิปนะวันนี้พอดี ปลูกต้นบักมี่พี่น้อง พี่น้องเอ้ยข้อยก็ยากลูกข่อยนำ เพิ่นเพิ่นปลูกได้แล้วพี่น้อง นี่ก็ต้นกล้วย บ่าวเพชรก็ขุดหลุมให้เพิ่นอยู่แต่ก็บ่ได้ทายซอยกันเพิ่นก็มาปลูกพี่น้องบัดนี้ลูกยาก อาบน้ำอาบทายเพิ่น เพิ่นก็ได้เฮ็ดอยู่คนเดียวเพิ่น ต้นกล้วยเพิ่นก็ ต้นต้นมีต้นหนึ่งบน ต้นกล้วย ต้น พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม